สวัสดีค่ะ วันนี้เกมก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่สาวๆหลายๆคนจะต้องสนใจอย่างแน่นอนสำหรับใครที่อยู่บ้านและชอบดูแลผิวจากสารสกัดจากธรรมชาติ เกมมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งมาแนะนำนะคะ ก็คือแบรนด์ rakmai นะคะ แบรนด์นี้มีจุดเด่นก็คือผลิตภัณฑ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสบู่เซรั่มดิปของเขาล้วนทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาติและบำรุงผิวพรรณของเราด้วยความเป็นธรรมชาติอีกด้วยนะคะอันดับแรกเกมก็จะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นสบู่นะคะ จาก rakmai นะคะ ก็คือหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมของอัลฟาอาบูตินนะคะ ช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส และมีส่วนผสมของน้ำผึ้งบวกกับวิตามิน B3 เนี่ยนะคะ ช่วยเวลาเราฟอกไปเช้าเย็นหรืออะไรเงี้ยค่ะ จะทำให้ผิวเราดูชุ่มชื่นสดใสแล้วก็นุ่มอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ อาบน้ำเสร็จเราก็ต้องบำรุงผิวหน้าถูกไหมล่ะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เกมแนะนำเป็นเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มจาก rakmai นะคะ ตัวนี้นะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระของเรานะคะ ให้ดู ลดลง แล้วก็เวลาสัมผัสของเขา ความชุ่มชื่นของเขาก็จะช่วยทำให้หน้าเราชุ่มชื่น ไม่แห้งกร้านอีกด้วยค่ะ ตัวนี้ค่ะ พอเราบำรุงหน้าเสร็จนะคะ เราก็อย่าปล่อยให้ ปากของเราแห้งกร้าน เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยค่ะ เป็นลิปบาล์มนะคะ จากทาง rakmai นะคะ ก็คือ เป็นกลิ่นส้มค่ะ ตัวนี้เกมจะชอบมาก เพราะว่ากลิ่นของเขาจะเหมือนคล้ายๆขนมนะคะ ก็คือสาวๆคนไหนที่ชอบทานขนมหรือว่าชอบกลิ่นส้มอันนี้ ตัวนี้ work ชัวร์ค่ะ และทั้งหมดนะคะ เป็นเซตบำรุงผิวหน้าจากแบรนด์ rakmai นะคะ ใครสนใจนะคะสามารถติดตาม เพจ Facebook ของแบรนด์ rakmai นะคะ สามารถ inbox สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเกมจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ตัวนี้ดีจริงค่ะ บ๊ายบาย